เลือกบ้านที่ชอบ โครงการที่ใช่ เลือกโซนที่ถูกใจ เลือกใช้กรกมล home
สวัสดีจาก The Master ราชพฤกษ์นะครับสะพานมหาเจษฎาบดินทร์นะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Master นะครับ บ้าน 3 ชั้นระดับ Luxury นะครับ พิเศษสุดๆ ก็คือมีเพียง 8 ยูนิตเท่านั้นนะครับทุกคน ซึ่งรูปแบบบ้านนะครับมีอยู่2 type ด้วยกันนะครับ ก็คือ
รีเจน 300 บนพื้นที่ 365 ตารางเมตร ขนาดที่ดิน 64 ตารางวาขึ้นไป 3 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถส่วนตัว รีเจน 350 บนพื้นที่ใช้สอย 423 ตารางเมตร ขนาดเนื้อที่ 102 ตารางวา 3 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 4-5 ที่จอดรถ สถานที่ตั้งใกล้ทางด่วนและรถไฟฟ้าสายสีม่วงเข้าออกเมืองง่าย ใกล้เซ็นทรัลเวสเกต เซ็นทรัลเวสต์วิลล์ เดอะคริสตัล ใกล้โรงเรียนเด่นหล้า โรงเรียนนานาชาติสาธิตคริสเตียนนนทบุรี และโรงพยาบาลนนทเวช
บ้านที่เราจะพามาดูก็คือ Regen 350 นะครับ บนพื้นที่กว่า 64 ตารางเมตร เป็นต้นไปนะครับ แต่ละหลังพื้นที่ไม่เท่ากันนะครับ สามารถที่จะเข้ามาดูบ้านตัวอย่างได้ พื้นที่การใช้สอยนี่เริ่มต้น 350 ตารางเมตรนะครับ มีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะครับ 6 ห้องน้ำนะครับ 3 ที่จอดรถ หลักๆ นี่คือห้อง Master Bedroom นะครับ ที่เป็นชั้น 2 นะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู แล้วก็มีกิมมิคที่อยากจะนำเสนอในชั้น 3 นะครับ เป็นระเบียงสุดหรูที่คุณจะจัดสรรเป็นพื้นที่ outdoor นะครับพิเศษส่วนตัวของคุณที่อยู่ชั้น 3 เนี่ยรอติดตามได้เลยครับ แต่วันนี้เราจะพาเข้าไปดูนะครับ เราเอารถไฟฟ้าเข้ามานะครับ อย่างแรกณปัจจุบันนี่รถไฟฟ้าต้องมีที่ชาร์จบ้านหลังนี้ครับรองรับไฟ 3 เฟสเรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญก็คือโครงการเดินระบบนะครับสำหรับ EV Charger ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่และสิ่งที่เห็นอยู่รองรับการติดตั้งโซลาร์เซลล์ถือว่าระบบวงจรของบ้านนี้ออกแบบมารองรับอนาคตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะซื้อโซลาร์เซลล์มาติดได้เลยนะครับ หรือสามารถที่จะ ซื้อ wall charge นะครับมาติดตั้งนะครับ ส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถติดตั้ง wall charge แล้วก็ชาร์จตัวรถไฟฟ้าได้ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินที่จะเดินวงจรที่ 2 หรือขอหม้ออะไรต่างๆนะครับ ก็บ้านเขาเตรียมมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานนะครับที่หมู่บ้านควรจะมีนะครับ ส่วนพื้นที่จอดรถนะครับ จอดในร่มนะครับได้ 3 คันแบบว่ากว้างๆเลยนะครับเพราะเราจอดมานี่คือยังเหลือพื้นที่อีก 2 คันเอาไว้จอดเลยครับ ตรงนี้เป็นชานบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในส่วนของตัวบ้านกันครับ เข้ามาด้านในของตัวบ้านนะครับ ก็คือบ้านเป็นแนวยาวเนาะก็คือจะแบ่งเป็นฝั่งซ้ายขวานะครับ เดินเข้ามาขวามือนะครับ ก็จะเป็นห้อง เหมือนห้องนอนห้องหนึ่ง นะครับ ที่โครงการเขาแต่งไปเป็นเหมือนห้องนอนผู้สูงอายุ ก็อยู่ทางแขนด้านขวามีห้องน้ำส่วนตัวนะ แต่ว่าตัวห้องน้ำเนี่ยจะเปิดประตูได้2ด้าน ห้องนี้ก็พิเศษก็คือเห็นหน้าบ้านใช่ครับลงรถคือมีกระจกเป็นช่องแสงนะครับ เดินเข้ามา สามารถที่จะดีไซน์เป็นห้องทำงานนะครับได้หรือห้องแบบว่าเป็นห้องโยคะตอนเช้าก็ได้นะ คือดัดแปลงได้หมดในส่วนนี้ เพราะว่ามันมีห้องน้ำส่วนตัวพาไปดูห้องน้ำนี่คือห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับ สามารถที่จะ connect ไปหา ห้องเมื่อกี้ได้ก็คือเปิดประตูได้2ด้าน ถือว่าลองดูว่าฟังก์ชันที่ให้มาก็สามารถ adapt เป็นหลาย ๆ อย่างได้ตามไอเดียของเจ้าของบ้านเลยนะครับ ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะครับ ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ นี่คือกิมมิคของหมู่บ้านนี่เลย คือเขาจัดพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ space ขนาดใหญ่ที่สามารถที่จะเชื่อมต่อ connect ได้ ตรงนี้เป็น double volume นะครับที่มีขนาดสูงถึง 6 เมตร สามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับไปทุกฟังก์ชันได้ ถัดจาก Common Area ที่ ceiling สูงมาก็จะเป็นเหมือนโต๊ะรับประทานอาหาร สามารถที่จะจัดโต๊ะรับประทานอาหารนั่งได้ ที่เขาจัดมาให้เนี่ยก็คือ 6 ที่นั่ง แต่ผมมองว่าสามารถที่จะขยายเป็น 8-10 ที่นั่งได้ โดยที่ไม่ได้แออัดอะไรเลย ถัดจากตัวโต๊ะอาหารมาก็จะเป็น island นะครับ ที่จะเอาไว้ประกอบอาหารเตรียมอาหารได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังมาก็จะเจาะช่องแสง สามารถที่จะบิวเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะซิงค์ล้างจานนะครับ แล้วก็ตู้เก็บของได้หมดเลยในฝั่งของตู้เย็นสามารถที่จะ บิวเป็นตู้เย็นขนาดไซส์ใหญ่ได้เลย big ๆเลยนะครับ ถัดเข้ามาก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งของห้องครัวเหมือนกันอันนี้คือน่าจะทำครัวหนักหน่อย มี ต้มหุงอุ่นตุนตุ้มนึ่งผัดทอดอยู่ในนี้หมดนะครับ เพราะว่ามีหูดูดควัน ก็แยกโซนที่อยู่ในโซนห้องแบบ ชั้นหนึ่งแล้วกันที่เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ ก็สามารถที่จะปรุงอาหารตรงนี้ได้นะครับ พอถัดจากห้องครัวนี้มาก็จะเป็นหลังบ้านแล้ว ส่วนของหลังบ้านก็จะเป็นห้อง maid นะครับ ที่ทำงานของห้อง maid ลานซักล้างนะครับ มีห้องน้ำห้อง maid ให้นะครับ แล้วก็มีห้องนอน ของ maid ให้ ส่วนตัวซึ่งจะอยู่แขนด้านซ้ายของบ้าน maid ไม่จำเป็นต้องเข้าในบ้านเราเลยครับ เดินข้างบ้านมา ทำภารกิจทุกอย่างอยู่ตรงนี้ได้ มีห้องนอนตรงนี้ให้ไหมครับ มันดูเป็นสัดส่วนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำแล้วก็เหมือนโซนซักล้างก็อยู่ตรงนี้หมด นะครับนี่คือชั้น 1 ก่อนที่เราจะเดินขึ้นไปดูชั้น 2 ที่เป็นห้อง Master Bedroom นะครับมีกิมมิคเล็กๆ น้อยๆนะครับของโครงการนี้เรื่องของสภาพอากาศของเมืองไทยหรือในกรุงเทพและปริมณฑลเรานะครับซึ่งมีเรื่องของฝุ่นของ PM เยอะ ฉะนั้นคือบ้านเขาคิดมาแล้วเรื่องของการมีเครื่องฟอกอากาศระบายอากาศนะครับดูดอากาศเข้าผ่านกรองนะครับกรองนี้สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นกรอง PM 2.5 ได้เพื่อให้อากาศที่ดีเข้ามาในบ้าน แล้วก็ดูดอากาศเสียออกในชั้น 3 ชั้นบนได้เลย นี่คือสิ่งที่โครงการเขาเตรียมมาให้ทั้งหมด แล้วก็สามารถที่จะรองรับในการติดโซลาร์เซลล์ได้เรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับนี่ปาเราขึ้นไปดูชั้น 2 กันดีกว่า ในส่วนของชั้น 2 บันไดที่ให้มานี่เหมือนเดิมอีกแล้วทุกคลิปที่เราพูดถึงเรื่องของตัวบันไดที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับมีความหนา มีความแน่นเดินไม่ได้ตึงตั้ง แล้วก็ดูสัมผัสพิเศษของตัวไม้บันไดอ่ะมันจะมี texture ที่เป็นรอยไม้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ดูแบบเวลาเราแบบใช้เท้าเหยียบแบบมันดูสัมผัสเหมือนเราเหยียบไม้จริง เราขึ้นมาอยู่ในชั้น 2 แล้วนะครับ แขนทางด้านขวาเมื่อกี้ที่ Connect กับ Double Space เราก็จะเป็นห้อง Living นะครับ เอาไว้ที่จะดูหนังฟังเพลงได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระจกแบบนี้เลยนะที่โครงการเขาเตรียมมาให้นะครับ สามารถมอง take view เข้าไปอยู่ที่ห้อง Living ข้างล่างหรือ Common Area ข้างล่างได้เลยนะครับ ก็ห้องนี้สามารถที่จะเป็นห้องพักผ่อนส่วนตัวนะครับในชั้น 2 ของเราได้ก็เป็นห้องดูหนังนะครับ ห้องอ่านหนังสือได้ แล้วก็มีระเบียงนะครับ ทางด้านหลังเอาไว้แบบ take view ได้นะครับ ระเบียงก็ใหญ่นะครับ ก็ถัดมานะครับก็จะมีห้องน้ำนะครับของชั้น2นะครับสามารถใช้ร่วมกันได้ หรือ ครอบครัวที่เข้ามาอยู่ก็สามารถที่จะมาอยู่ในชั้น 2 ห้อง living สามารถใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้ ห้องน้ำก็มีขนาดใหญ่แบ่งเป็นโซนเปียกและโซนแห้งไว้อย่างดีเลยนะครับ ห้องน้ำแล้วก็ถัดมาในแขนซ้ายของบ้านนะครับ ก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ขนาดใหญ่มหึมาเลย ก็บอกว่าคือครึ่งหนึ่งของบ้านเนี่ยยกให้เป็นห้อง Master Bedroom เลยฟังก์ชันดีมากนะครับ เราเข้ามาดูกันดีกว่าว่าโซนนี้ที่เห็นคือสามารถที่จะวางเตียง 6 ฟุตแบบเหลือๆได้เลยนะครับ แบบเหลือๆได้เลยยาวไปถึงแบบจากประตูเข้ามานี่คือเป็นห้อง Master Bedroom กันได้ทั้งหมดเลย นี่คือโซนพักผ่อนมีแสงเข้าทั้งซ้ายและขวา ด้านหน้าด้านซ้ายเนี่ยก็คือเป็นฝั่งของหน้าบ้านนะครับ เปิดเข้าไปดูว่ามีลูกค้าหรือว่ามีลูกบ้านเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยก็ดูจากตรงนี้ได้ นี่คือของโซนพักผ่อนส่วน ฝั่งนี้ก็เป็นส่วนแสงเข้าในทางด้านของหลังบ้านนะครับ นี่เป็นช่องแสงเล็กๆนะครับที่จะเข้ามาได้ในโซนพักผ่อน และอีกฝั่งหนึ่งที่ฟังก์ชันมีมาให้ก็คือว่าห้อง walk-in closet นี่บางคนถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยตื่นนอนก่อนเนี่ยก็ ลุกขึ้นมาก่อนแสงไม่ได้เข้าไปในที่ห้องนอนเลยนะ เพราะว่ามันแบ่งเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจนดูจากฟังก์ชันที่โครงการให้มาก็รู้อยู่แล้วว่าเรื่องของความ privacy เรื่องของความส่วนตัว เดินเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นห้อง walk-in closet ขนาดใหญ่เลยนะครับ จัดเรียงได้ทั้งหมด แนวยาวๆนี้เลย ใช่ครับ ก็น่าจะเป็นของสาวๆที่น่าจะชอบแหละนะครับ ผู้ชายน่าจะแบบ สักซอกหนึ่งแบ่งให้เขาหน่อยนะครับ ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งแต่งหน้ามีกระจกมาให้นี่ครับ เปิดไฟได้ด้วยนะ นี่ ถัดมาเป็นห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องน้ำขนาดใหญ่สามารถที่จะ วางอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่เบ้อเร่อเท่ออย่างนี้ได้เลยนะครับ มอง take view ในช่องแสงเข้าได้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นส่วนของสุขภัณฑ์ที่แบ่งฟังก์ชันออกมาเป็นว่าโซนเปียกและโซนแห้งแยกกันนะครับ แล้วก็ถัดมาฝั่งนี้เป็นอ่างล้างหน้าก็แบ่งเป็น his and her นะครับ ก็คือใช้แยกกันนะครับสองคนสุขภัณฑ์ทั้งหมดของโครงการให้มาเป็นของ Kohler นะครับ ใช่ ฟังก์ชันดีนะ ผมชอบฟังก์ชันแบบนี้มากเลยนะ เพราะว่าเอาจริงๆคือส่วนตัวเลยนะ นี่คือจากแนวคิดว่าเวลาเราแบบตื่นขึ้นมาก็ไม่อยากได้เห็นแสงเข้าหน้าแสงห้อง เพราะว่าเราต้องการพักผ่อนอย่างเต็มที่ เมื่อไหร่ที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยเดินเข้าห้องน้ำก็มันแยกกันไงไม่ต้องมีแสงลอดเข้าไปเงี้ยหรือจะแบบใครตื่นก่อนอาบน้ำก่อนก็อยู่คนละส่วน แต่ยังอยู่ในพื้นที่ space เดียวกัน นี่แหละครับห้อง Master Bedroom ของหมู่บ้าน Master นะครับ เสร็จจากชั้น 2 นะครับ เราจะพาขึ้นไปดูชั้น 3 พิเศษตรงกิมมิคของโครงการที่เตรียมมาให้ เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างปะ ใช่ ขึ้นมาชั้น 3 ก็จะเห็นโซนตรงนี้เลยนะครับ ไอเดียบางคนเนี่ยจะมองว่าเป็นห้องพระ ใช่ เพราะว่ามันดูแบบสงบแล้วก็เป็นสัดเป็นส่วนใช่ไหมแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นนะฮะ ก็สามารถที่จะ adapt เป็นห้องออกกำลังกายได้ <laughs> ใช่ ตื่นขึ้นมาปุ๊บไม่ต้องลงไปที่ไหนเลย ออกกำลังกายตรงนี้ได้เลย ก็เป็นห้องตรงนี้ได้ หรือเป็นห้อง cast เกมก็ได้นะ ดูแบบเป็น cast เกมแล้วแบบมีเพื่อนมานอนให้มานอนชั้น 3 ได้ อีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่อยู่ในบนชั้น 3 ก็จะมี โซนของแบบเหมือนช่องรับแสงขนาดใหญ่นะครับ สามารถวางโซฟาขนาดเล็กนะครับ เอาไว้อ่านหนังสือนะครับในช่วงเช้าได้นะครับหรือจิบกาแฟแล้วก็มองไปที่วิวข้างหน้าบ้านได้ อีกฟังก์ชันหนึ่งอีกไอเดียหนึ่งก็แปะทีวีเอาโซฟามานั่งได้เหมือนกัน ถัดมานะครับแขนขวาของบ้านก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ เรามาดูพื้นที่ห้องนี้ดีกว่านะครับ ห้องนี้ก็สามารถที่จะวางเตียง 6 ฟุตได้นะ เป็นพื้นที่ที่ทางโครงการเขาอยากจะโชว์ว่าจริงๆอ่ะมีชั้น 3 ขนาดนี้ต้องมีระเบียงขนาดไหนนี่ อยากให้ทุกคนมาดูว่าระเบียงที่นี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ มีพักชั้นลงมานะครับ ให้เราได้ออกมาปิ้งย่างหรือมานั่งทำ activity นะครับ อยู่บนชั้น 3 นะครับ แล้วก็take view รอบๆได้เลยนะครับ นี่ ถือว่าใหญ่อลังการมากๆ ฝั่งนี้ก็สามารถที่จะเป็นจัดสวนได้นะครับ เป็นสวนลอยฟ้าของเรานะครับ ที่อยู่ชั้น 3 อย่าลืมว่าที่นี่คือชั้น 3 นะครับ จริงๆทำห้องนี้เป็นห้อง master bedroom ก็ได้นะ ใช่แล้วพามาดูห้องน้ำนี่ห้องน้ำของชั้น 3 ก็แบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาอีกแขนซ้ายของบ้านนะครับ ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ สามารถที่จะจัดสรรเป็นห้องนอนได้ เพราะว่าห้องนี้พิเศษเหมือนกันมีเหมือนโซนทำ walk in closet นะครับ ให้เป็นอย่างดีเลยนะครับ นี่แล้วก็จะมีทางด้านซ้ายมือก็จะมีห้องน้ำให้เป็นห้องน้ำส่วนตัวนะครับ อันนี้อยู่ทางด้านแขนซ้ายของบ้านเนาะ บนชั้น 3 ที่โครงการนี้เขาดีไซน์ยังไม่ได้ built-in ให้เป็นไอเดียนะ แต่อยากให้เห็นเป็นแบบว่าเหมือนพื้นที่นะครับ สามารถที่จะใส่ไอเดียเข้าไปได้นะครับ ว่าอยากทำเป็นห้องแบบไหนอย่างเงี้ยครับ เพื่อการใช้งานสำหรับครอบครัวนะครับ
นี่แหละครับ คือโครงการ The Master ราชพฤกษ์-สะพานมหาเจษฎาบดินทร์โครงการในเครือบริษัทเปี่ยมสุข Property Development จำกัด เราใส่ใจและคำนึงถึงความเป็นอยู่ของผู้อยู่อาศัยเป็นหลัก และคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมที่ช่วยลดโลกร้อนได้อีกด้วยสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยได้โดยตรงที่กรกมล home เรื่องบ้านไว้ใจกรกมลดูแล บ้านผ่อนตรงบริษัทติดบูโร ฟรีแลนซ์เจ้าของธุรกิจอยู่ต่างประเทศ เพียงคุณมีเงินดาวน์ก็ผ่อนตรงได้บ้าน 100%
ตอนนี้เรามาอยู่ในบ้านตัวอย่างเป็นบ้านที่พื้นที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็เป็น type ที่ใหญ่ที่สุดก็คือ Regen 350 นะครับ จุดพิเศษของบ้านตัวนี้ก็คือมีลิฟต์ส่วนตัวนะครับขึ้นจากชั้น 1ขึ้นไปชั้น 3 ได้เลยนี่ แล้วทางโครงการก็ฝากมาบอกว่า ถ้าสมมติว่าบ้านที่เป็นไซส์เล็กอยากจะมีลิฟต์แจ้งได้นะครับ ถ้าสมมติว่าใครที่เข้ามาดูแล้ว อยากจะมีลิฟต์ส่วนตัว แต่ว่าไม่ได้ต้องการพื้นที่ใช้สอยใหญ่ขนาดนี้ อยากได้เป็น Regen 300 นะครับ สามารถที่จะแจ้งเซลล์หรือว่าแจ้งทางโครงการได้ในการติดลิฟต์ส่วนตัวนะครับ
เลือกบ้านที่ชอบ โครงการที่ใช่ เลือกโซนที่ถูกใจ เลือกใช้กรกมล home